สิบ่มีเนาะของคน
สบายดีพี่น้อง
ตอนย่างน้ำงัวน่ะก็เป็นตะหัวแต่ไปเนาะ
สบายดีตอน
โอ
ย่างหรือ้เขาย่างนี่
ยคันดังกับคันบาทนี่
มึงดูพี่น้องจีน
สบายดีพี่น้อง
อากิม <laughs> เจดับนะ
สภาพภาพละ
ข่าวลายพี่น้องเอ้ยพวกนัวมากิน
ข่าวไล่ของครัว
ยอม ยอมกินเจดำเจ้าหน่อยแม่นกเทนมา
ผงนัวเบิดมาไว้เด้อแม่น้องเทนผงนัวกำลังขาดครัว
พี่ตอนบริจาคไหนได้
เปิดน้ำใส่แท่งไว้โลด
มันเราปวดหัวหัวอยู่มุกมุกมุกอยู่เดียว
ป่นปลาพี่น้องซื้อปลาเพราะว่าตายจนเบิดเราบ่ได้กินบ่จะปรุงเลยปลาน่ะ
หึ
ปลาน่ะปรุงเลย
ตัวใด
ตัวตายน่ะ
เวลาปรุงว่าอะไรเด้
มันมีข้าวสองปีตะมันก็ละลายไปแล้วป่นกับป่นปลาจ่อพี่น้อง กินง่ายๆมันนี่พี่น้องเอ้ย
ห้าก็มาแตะไหลไอ้งัวน้อยพี่น้องเอ้ยไหลไปไหลอัน
อีเอื้อยจั่งใดโทรมาหาอาจั่งใดโทรมาหาอาอาเพิ่นอยู่กับหลานสองคน
ไหลไปไหลงัวน้อยบ่มีแม่ แม่ก็เป็นบะเป็นบ่
เปลี่ยนที่กันโทรสิว่าหยังได๋ซะอันอากับอาวนะ
อ่ะปะเลียป้าปะอีเอ้ยเคยละนะบ่ได้แม่มันมาเคยละป้าบ่เห็นแม่มันได้ป้าจักแม่มันไปใช้แม่มันขึ้นเมื่อนี้ป้า
สิไปอุ้มเอาซะ
โอ้สิไปอุมันได้บ่มันละแหลนหันกระดะกระโดมันละแหลนหันเป็นดอง
มาแล้วแม่
กินก่อน
ๆสบายดีพี่น้อง
ข้าวกิน
นะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ตัวนี้แซ่บกว่า
อ้าวว้าวแสงว่าตัวก็ใส่หมกพริกกับตัวบ่ใส่หมกพริกหมอนี่
อืม
อืม
มักอันถั่วก็เอามากินแน่
มันบริเกี่ยวกับหมกพริกแล้วหมอ
บ
ถั่วตู้
่อี
มันธรรมชาติดอก
เย็นน่ะ พาเอากินเฮ็ดซ้อมลุง
นะ
อีหยังเองก็ใส่สองกันเป็นนัวเองก็ใส่
บ่ซ้ำกันแต่มักพริก
อืม
ใส่ห้องโกโก้อยู่นี่อืมบริษัทเฮ้ย
มักถั่วเต็มตู้เย็นพากันเอามากิน
หืมถั่วนะยามันมันอยู่ตู้เย็น
กินกับป่น
ไม่ได้อีต่วนมากูหัวควรจะเจ็บใส แขว
อืมเขะมันออกเมื่อไหร่นะ
แขวแขวบ่มี
แม่งบ่แก้วแม่งคืออิหยัง
หนาวเลย
จักมันออกแล้วอืมเดี๋ยว
สะคอน
เดี๋ยวเราอยากอืม
มึงเห็นยังกินนี่
ย่างไส้อั่ว
เอาโกโกโก
เมื่อยแฮงเบิดน่ะบ่เดะ
กูบอกใส่กระซ้ำซะเฮ้ย
มือไม้อ่อน
ป่นนะเอาใส่กระซ้ำ
น้อย
อีสังแม่น้ำเข้มซื้อใบใหญ่ไปเนี่ยนี่ไว้ตั้งแต่นี้ผัว
หอมดิ
แบ่งไม่เช้าเลยแรงว่าเนาะเลยเจ๊งเลยกินกินแต่นะ
หอมดิคุณอา
มันก็หันอีแล้วเนาะ
อืม
มาปีใหม่หมอจ้ะ
เป็นดุงๆ
มาเด้อสาวเอ้ย
มามามา
สาวเอ้ยน่ะสิได้ผัวแล้วเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตจ้ะ
ผู้บ่าวกาฬสินธุ์
อืม
โอ้ยว่าปลาสีสัตว์ไปขึ้นห้องนะพี่น้องเลยเหนื่อย
สิไปอยู่พังไทยบ่
โอ้มากคุณอาเกิดสมัครกาแฟ ไม่อยากจะพูดออกกล้องนะ
เองเองจนอย่างนี้ปลามันเลย
เป็นหยัง
เวเอ้ยสินอนยังมาเลย
ไม่ไหวรู้ว่า
ผู้บ่าวมาบ่าวนำบ่
อืม
อืม
พันพันว่าก็ว่าเรื่องอื่นใส่ก็ใครนะ
กันว่าแบะก็ให้ป้าเจดำเบิ่ง
อืม
อืม
ให้สาวเอื้อยลงไป
เพิ่นอยู่ไส
อืม
เฮ็ดงานนำบ่เฮ็ดก็ได้มาซักผ้าซักแพร
หนูก็ได้ว่าบริษัทชักอย่างอื่นทักผายแพ้เป็นทักเป็นแต่อย่างอื่นนะอะไรก็รัก
อืม
ทางนี้ก็ตอบว่าซักผ้าซักผ้าก็บ่เป็น
แค่พอดอกมาดามไฟบุเป็นแล้วสมัครกับ
บ่อีเอื้อย เขาอยู่ไส
กาฬสินธุ์ที่จมูกทหารว่าสั่น
เขาเจ้าอยู่ในกาฬสินธุ์นี่บ่
โดย
นางตอบว่านางบ่มีเงินไป
พากันนั่งกินข้าวนะ
อืม
คัดตะหมาดเต็มผ้าตวงนี่
สวัสดีค่ะพี่น้องโดยสภาพนะคะ
จินแห่งก็ประมาณสองคน
เขายื่นข้อเสนอมาว่าแนวใดแน่
แล้วให้ให้สาวเอื้อยน่ะ
อืม
ไม่มีข้อเสนอค่ะ
ย่างไป
เออ
ก็แต่มานอน
ไม่มีข้อเสนอ
ก็
เลย
ค่ะ
หันข้างเอา
เออไปเลยต้องกินมากแล้ว
หนูก็เลย หนูก็เลยตัดไปเลย
บ่มีเงินอันไปก็ให้ให้ย่างไปว่าซั่น
อ้าวเกย
แบะก็ให้ป้าเจดำเบิ่งว่าซั่น
นี่จะเอาเป็นหลานเคยแล้วคุณอาวทิ้งเลยค่ะ
จะดำเบิ่งกับงัวกับควายก็ยังพอแห้ง
เมื่อไหร่
บ่ก็ส่งขับรถมาให้นางก็สิให้ไปอยู่เฮ้ย
อืมอันนี้หายากแล้ว
อันนี้ให้ย่างไปจักยามใดจะเห็นกัน
เอาไป
ย่างแต่บ่ฮอดสวรรค์นี่นางก็ไปแล้ว
มากันย่างไปก็เป็นนะเนาะ
เผื่อนางย่างฮอดสวรรค์พอดีนางก็ไปสวรรค์เลย
แม่น
สวรรคต
นางก็ได้ขึ้นสวรรค์พอดี
มันเป็นแนวกับแมวแล้วพี่น้องเอามือนะ
สมเฮ็ดคือว่ากินสมเฮ็ด
มาสวยลงเบิดบ่อีเอื้อย
อืม
ถ้ามึงอยากมักสวยให้ตู้เย็น
นะครับ
มักแตงก็คันกันว่าออกก็คือสิบ่ได้กิน
เดี๋ยวพาหนูก็สิแบบนั่งอยู่กับสิรับเพื่อนตาบ่ขึ้นมัน
จักหน่อยโทรมาจักหน่อยแชตมา
จนมืดแล้วยังบ่ไล่แวบขึ้นมาอยู่
อีไรมันไปนำงัว
อือฮึ
หนูจิตายแต่ประยวน
แล่นมาบ่ได้ก็เห็นแต่แม่มามันสัวบ่แม่บ่ลูกเด้อเฮ้ย
ไล่งัวผม
จื่อโตมันไหวเฮ้ยอย่างเอา
แม่น่ะก็บ่ฮ้องเอาลูกลูกก็บ่ฮ้องเอาแม่
มานะก็ตอนแรกนั่นตอนแรกนะบอกบ่ให้ไล่แห้งก็ไล่แห้งก็บอกให้ไล่บัดนี้นะให้มันย่างอันมันย่างนะย่างน้ำก้นย่างน้ำก้นงัวแล้วมาหัวคนมาอีกโอ้ยมาอะไรงัวเมื่อก็ไปบ้านจึงลงมาหอดหอดเทียงหมาแล่นกลับไปปีกหืม
บัดแลน่ะเป็นดองดองโห
ถ้าสิดู ไม่หนูยังห้องยังไงเนาะมันใครได้รอบเนี่ยคุณอาสิ้นขำไปมันจะจะก็อะสามสี่รอบเนี่ย
อะไรมันอะไรหรอกว่า
ปิ้งไส้
เวลามันใหญ่
อี
ป่นนะถั่วยนี่แซ่บ
นี่แล้ว
ว่าแม่งไหม้นะ
อย่าพูดสุพูดเจ๊ดำบอกว่าป่นครกเดียวกัน อืม แต่ว่าใส่พริกเพิ่ม
อันนั้นตัวเห็นเม็ดมาผิกอยู่เด้อเฮ้ย
ไปไปกินน้องโซละ
อือยังคืนขี้หลายอยู่ในกองคนเนาะ
ไป
อู้พาไปซ้ายลูกข่อยก็นอนเลย
อ้าว สิไปโยกันนอนห้องแอร์อีก เที่ยงคืนมื้อนี้คันบ่นอนยังออก
ไหน
เที่ยงคืนก็
อืมสองห้องแซ่บจู
ตัวต้องได้ออกมา
ฮะ
เที่ยงคืนตัวต้องได้ออกมา
เอามาเนี่ย
อืมลอง
คัน
เอามา
คันบ่นอนก็เที่ยงคืนมื้อนี้จั่งสิออก
ยังจะกินบ่ที่แกมาดิตกขึ้นบ่กินกาแฟ
มันบ่เห็น
ที่ขาวด้วยไอเติ้ล
มื่นไปตลาดจะเศร้าได้เยอะ
ห้า
กับคุณอามึงตลาดมา เดี๋ยวกูจะเอาเงินให้
ตอดลงแต่ตีห้า
นี่กูทิ้งกับปลาเค็ง
หกโมงครึ่งเลิกแล้ว
ตั้งแต่มืดๆตั้งแต่สุรัวล่ะ
โอ้ยลูกเอ้ย
ดาปลุกหนูเลยเด้อ
หนึ่งพัน
สรุปอะ
เจ้าก็ฝากเงินให้เจ้าเอื้อยซื้อมาให้
หนึ่งพันหกปลา ซื้ออัน
เป็นยัง
อ้าว เจ้าว่าสิเอาหมู
พักมาพร้อมเด้อพักกาดเด้อ
ลุงจะซื้อเนี่ย
แล้วก็อัน
อย่าซะ
เต้าหู้เต้าหู้ไข่จะมาต้มจืดแล้วก็หมูสับน้ำ
หมูสับเต้าหู้ไข่ผักกาดขาวปลาเค็ม
อืม
หมูสับนะนี่เบิดแล้วบ่
ต้มจืดเบิดแล้วสิได้
ท้องทงเลยเพาะ
มันอันน่ะ
ท้องทงน่ะ
มันเน่า มันเน่า เนาะปะ
มันเน่าเพราะตอนไปอะมันจะหักเอออยากมันเน่าอยู่
เออ
ก็คือว่าไปมื้อช่องมื้อ
มันเน่าบ่แม่นหยังดอกบ่พากันกิน
มันบ่ได้เอากระแทกแค่
กินเทื่อเดียว
เพราะว่าสิไฟกะเพรา
เออแต่แต่
ซื้อมาหลายลางเทื่อก็บ่มีไผกินตอนเที่ยง
กินแล้วก็เน่า
เน่าคาตู้เย็น บัดหมดแล้วก็เกลี้ยง
พี่น้องเอ๋ยส้มน้ำหนาตอนนี้แบบตู้เย็นแบบแปลนมากเลย
คันเต็มแล้วก็เต็มจนบ่มีไผกิน เห็นก็บ่อยาก
โอ้ยตอนนั้นมีเงินพี่น้องเอ๋ยปลายเดือนมันก็แบบนี้แหละมันก็อยากกรอบแน่
เอาเฮ้ยตัวบอกเองอะว่าให้ตู้ให้ตู้เย็นเป็นเต้นก็จัดไป
แต่อันนี้เขาเลย
แล่นคักปานหยัง
ตัวมามันมันก็ยังบ่หกเสียนะเฮ้ย
นี่
แป้นเอือเตือขังก็ยังว่าเฮ้ย
อืม
บ่หกแล้วปวดเองบริกินนะเฮ้ย
โอ้ยตัวก็จะไปว่าสั่นกูว่าเฮ้ย
ไปกินกะอืมหาเอง
อุตส่าห์นู่นละเตรียมมันไม่กับอันกระตาลงไป
เออ มึงสิไปแย่งทำอะไรน่ะ มึงเตรียมลงไปเรียบร้อยบ่เยอะ
อืม
จน
เรียบร้อย
น่ามึง
นะ
จะไหวงัว
ไป
อืม
เลยบ่ได้แหย่ไข่มดแดง
เป็นยายคำแดงนะกำลังซื้อไม้กับอันน่ะไปเออไปอันไปได้งวซอยอาก้อนเพิ่นว่า
คันมดแดงเขาว่าเราแหย่เอาแถวกกม่วงเรานี่ เป็นตามีกว่า
วงที่ลงไปแล้วปัจจิตวนผมมานางว่าคำตวนแล้วกูก็ไปปล่อยแบะสองโตว
อืม
อีเอื้อยไปนะไปใหญ่หมดแดงนั่นห้างมันบ่ได้มีได้ห้างมันอืดอืดใหม่ปะคาว่ากูนี่
อืมเดือนสี่มันมาปรุงมาขนาดนี่ก็ลงต่ำแล้ว
มันบ่มีหน
ตามก็คนแหย่คุมื้อ
มันบ่มีหนห้างโปง
แย่หลาย
เออ คนแหย่ขายเนาะ
อืม
มันราคาดี เขาเจ้าก็แหย่ขาย
ไปทำบ่ห่อซ้ำ
เออ
แย่ให้อื่นทำผู้ใหญ่แง่จอย
แล้วใบเป่านะ
มันบ่มี
ขนาดในกกหว้ายังบ่มีเฮ้ยเอ้ย
ฝนบ่ตกเนาะเฮ้ย
ในกกหว้าหม้องเห็ดปวกกกหว้าในหน้านั้นน่ะก็ยังบ่มี
มันบ่มีเนาะ
เดี๋ยวหาเราบ่เห็น
อยู่บ้านเนี่ยเขาเลาะแหย่ขายว่าสั่น
อือเขาเจ้าแข่ขาย
กิโลละร้อยแปดสิบ
ปัจจุบันน่ะเพิ่นมีแต่ยายเปในมื้อละโลช่วงโลนะว่ะ
เออ
อืมเขาไปยังไงจ้ะ
แต่บ่ได้เผื่อฮอนเมืองไทยนะโลหาร้อย
ยายเผายายแปรไหม
น่ะ
วันนี้ไปเจอยายแปรมา
นะ
นางลำบากไม่มีเงิน ขอเงินสิบพันกีบซื้อน้ำมันรถไถว่าสั่นได้เครื่องลิตรมันใส่รถไถแก่พื้น
เอา เอาทีมงาน YouTube กูบอกไปสอยเรือเนี่ยสู
คือเห็นไปตลอดเนาะ
มือก่อนน่ะคอยถามอันสิซื้ออันเพิ่นจามหยามหลายหลายเป็นร้อยไผคอยสิซื้อก็บ่ขายบ่ขาย
อืม
เออสิมุงเฮือนไผเฮือนไผก็เหลือข้อยว่าเออสิไปปลุกตูบอยู่ทางนาจั่งใดก็บ่ขาย
อืม
บ่แล้วเพิ่นแล่นมาเอาเงินน้ำนอกไป700บ่มีเงินวานพามาเอาเด้อไผหยานะครับมันบ่ซื้อเดี๋ยวสิขายเบิดว่าซั่นบ่มีเงินมักพร้าวก็ให้มาเอาว่าซั่นก็อยากมาเอารถสิขายหน่วยละ20บาท
มันจนหมูยังไงบ่ยอมขาย
นางบ่มี
บ่มีไผกินดอกเฮ้ยมะพร้าวโตนั่นตอนเต็งอยากบ่ได้กิน
เอา
อืม
เอานางบ่มีเงินอีหลีแหล้ว
ตอนนี้เต็งบ่ซื้อ
เพิ่นว่าอันขอแน่เงิน10,000กีบบ่หลายบ่หลายก็ขอเพิ่นว่า
อยากเล่นกับบ่ชื่อ
เพิ่
เบิ่ง
อยากยังก็บ่ซื้อ
นว่าอยาก อยากซื้อน้ำมันใส่รถไถหั่น10,000กีบน่ะมันบ่ได้ลิตรหนึ่งดอก แต่ว่าอันเครื่องลิตรก็เอาความนางถูกข์
อ้าวคือจังหวะมีผู้ใหญ่ใจดี support อยู่เรื่อยๆอยู่
อืม
คือจังหวะสาวซุยสองสาวซุยบ่าวใจก็คือจังหวะไปถ่ายเกาะติดสถานการณ์แทบจะเกาะบันไดเฮือน
ไผหยาแล้วก็ถามมัน
คือบ่มีผู้ใดอั่น
เอาว่า
บ่มีผู้ซอยบ่จ้า
ถามเท่าใดรอบ
เอ็ง
ซุมื้อนี้ขายไผหยากิน
บอกว่าไปซื้อซื้อแบบเงินให้เป็นบ้านเอาไปงานอยู่โรงงาน
น้องบ่ซีนะ
เดือนละหมื่น
ยังลูก
ยังบ่ได้ใส่ซื้อเขากินเอง
อืมทำอยู่ทำอีกที
อืมไปงานอยู่โรงงาน
อืมโอ้มันบ่ได้ผัวฝรั่งจ้ะ
แล้วจงติดตามไประวังไว้
เห็นเหาะเนาะมันเนาะ
อืม
ฝนสิตก
โอ้
อาจจะแดดบ่มาว่าหมกกอกมันถูก
สะทุแล้วมันตกแล้ว
คันมันตกมันมาทางหมังเห็บได้
เบิ่งมื้อเช้าคือหนาวๆล่ะ ลมเรียกว่าร้อน
คันสมมุติมันตกนี่อึ่งออกบ่ยาม
อ๋อ
ออกแล้วแต่บุญเดือนหินปีแล้วมันยังออกเนาะ อันนี้มันเลยบุญเดือนหินเลย
ผ้าต้องหอกมันก็ล่ะ เนาะ
คันฟ้าบ่ฮ้องมันบ่ออกฮ้องออกเดะ
โอ้มันก็เฮอะมันแล้ว
ห้องยามมันเนาะ
อืม
มันคือบ่ตกเนาะว่าแล้วก็
หัวเต็มก็บอกกันเอากิน
มันเป็นมันสิตกเลยเนาะ
กินปลาทุ โหคาตู้เย็น
มันสิฮอดแล้วมันสิฮอดสงกรานต์
พี่น้องเอ้ยไผบ่มีสิกินก็ซอยบ่ได้เด้อซุมื้อนี้
โตไผโตมัน
แต่ก็เองยังบ่มีสิกิน
อืม น่ะตัวเองนี่น่ะตู้เย็นจากที่เคยแบบกับข้าวน่ะจะบ่มีบ่อนไว้ อืม
ตอนนี้จะบ่มีอัน
บ่มีน้ำใส่แล้ว
ช่องเข้าไปมีแต่หมากพริก
ปางป่าเลย
จบนะ
เศรษฐกิจบ่ดีแรงย่ำแย่ช่วงนี้
อืม
ปะลาแล้วน้องสลาเอ้ย
จะเจ๊งแล้วทุกคน
ลาแล้วพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณ
ช่วงนี้ก็พึ่งตัวเอง
อืม
ตัวใครตัวมัน
ทุกคนทุกคนที่ติดตามฝากเบิ่งฝากชมจนจบคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี